สวัสดีครับ ก็จะพามาสรุปเลขรัฐบาลไทยนะครับ ก็ชุดบนนะครับมี 90 91 92 60 61 62 นะครับ เลข 3 ตัวผมวางไว้ที่ 090 590 990 060 560 960 นะครับ ผมเน้น90 กับ 60 นะครับ ใน 2 ตัวบนนะครับ ชุดล่างก็มี 76 78 72 96 98 92 06 08 02 ครับ เน้นล่างเน้น 72 กับ 92 นะครับ ชุดบนนะครับที่เน้น 90 กับ 60 ครับ ได้มาจากสูตรนี้ครับ ไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปนะครับ มาจากสูตรนี้ครับ เป็นสูตร 10 หน่วยบนนะครับ วันนี้ได้ 7 กับ 0 ครับ มา 7 นะครับ วันนี้ได้ 7 กับ 0 อีกก็มา 7 นะครับ วันนี้ได้ 1 กับ 4 ครับ มา 4 ครับ วันนี้ได้ 4 กับ 7 นะครับ มาเลข 7 นะครับ วันนี้ได้ 6 กับ 9 ครับ มาเลข 6 นะครับ วันนี้ได้ 5 กับ 8 นะครับ มาเลข 5 นะครับ วันนี้ได้ 3 กับ 6 ครับ มาเลข 3 วันนี้ได้ 3 กับ 6 ครับ มาเลข 6 นะครับ งวดล่าสุดนี้ครับ ได้ 7 กับ 0 ครับ ก็ 0 ก็จะมาชนกับสูตรที่เราได้นะครับ เราได้ 012 นะครับ ก็เลยเน้น 90 กับ 60 นะครับ ในรัฐบาลไทย 1 เมษายนนี้ครับ ก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมทุกอย่างครับ เอาที่ท่านชอบนะครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ